วันนี้ขอนำเสนอเมนู น้ำพริกปลากระป๋องค่ะ เราก็เอาพริกกระเทียมหอม เอาไปคั่วนะคะ รากผักชี คั่วให้มีกลิ่นหอมค่ะ แล้วเอาลงมาตำ ตำแหลกๆนะคะ และเราก็ใส่ปลากระป๋องยี่ห้อที่เราชื่นชอบลงไปค่ะ โขลกให้เข้ากันค่ะทุกคน โขลกโขลกโขลกแบบนี้เลยนะคะ ให้พอแหลกๆนะคะ ไม่ต้องละเอียดยิบเหมือนพริกแกงนะ อ่า แล้วเสร็จแล้วเราก็โรยด้วยตะไคร้ค่ะ บีบมะนาวลงไป จากนั้นก็ใส่ต้นหอมค่ะ ก็คนให้เข้ากัน แล้วก็โรยหน้าด้วยผักชีเล็กน้อย หอมหอมนะคะทุกคน แล้วตอนนี้เราก็เอาผักสดข้างเล้าไก่ค่ะ เอามากินกับน้ำพริกของเราค่ะ ไปทำตามกันนะคะ